โอเค มาดูกันบ้านก่อนเลยว่า ผมเล่นจริงๆอ่ะ ID เนี่ย ผมบอกกันเลยว่าผมเล่น 8 เดือน จะเข้า 8 เดือน ไม่ใช่จะเข้าดิ เข้ามาแล้ว 8 เดือนนะครับผม คือเดือนนี้เป็นเดือนที่ 8 ของผมที่ผมกลับมาเล่นแล้วก็ปั้นตั้งแต่แรกถึงตอนนี้เลยนะผม มาดูโปรไฟล์นะครับผมของผมจริงๆอ่ะ ID เนี่ย เคยให้พี่อู๋เปิดด้วย ตั้งแต่ตอนเด็กเลย คือแบบ ID เด็กจ๋าเลยอ่ะ แล้วก็ดองสกอร์ให้พี่อู๋เขาเปิดนะครับผม ID ทั้งหมดตอนนี้มันอยู่ที่ 1,375 ก็น่าจะ 3 ปีกว่าปะ ID เนี่ย แต่ว่าเล่นจริงๆอ่ะมันแค่ 8 เดือนนะครับผม แล้วก็ส่วนสำคัญที่ผมอยากจะให้ทุกคนหรือเด็กใหม่ที่ กำลังจะปั้น ID นะผมแนะนำเลยว่า พยายามครับ พยายามทำทีมฟาร์มให้ได้ พวกโจ๊ก พวก กิฟไฟ พวก กิมไฟ พวก ไอสกอร์ ไอตัว4ดาวศาสตร์พิษ ไอนี้นะครับผม มันชื่ออะไรล่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอตัวแมลงอ่ะ เมลเลียนะครับผม ตัวนี้ก็ทำขึ้นมาได้ คือ ตอนแรกๆอ่ะ เราไม่ต้องไปสนความเร็วก่อนเว้ยทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนแม่งไม่มี rune หรอก แต่ว่าพยายาม ฟาร์ม rune 6 ดาวขึ้นมา แล้วก็ใส่รวมๆมันไปก่อน ส่วนมากที่จะใช้จริงๆสำหรับไอ้ดันโกเลมนะ ไอ้พวกเมลเลียนะผม ก็คือวิวสมควรต้องมี แล้วก็มีตัวหนึ่งต้องใส่ชิลนะผม ซึ่งทำให้มันถึกขึ้น ส่วนโจ๊กอ่ะจริงๆอ่ะ ถ้าไม่แน่นจริงๆอ่ะ ผมไม่แนะนำให้เอาลงนะครับผม เอาเป็นพวกฟานพวกอะไรอย่างนี้เป็นดีกว่า คือจริงๆ ID เนี่ย rune ผมไม่ได้แน่นนะ โจ๊กผมแม่งช้าเกินไปเว้ย ผมก็เลยใช้ฟานลงไปแทน แล้วก็ กิมไฟผมรู้สึกใส่เป็นวิวกับ ชิลนะครับผม เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง กิมไฟ นี่ ใช่ไหม ใช่ กิมไฟผมไปใช้เป็น วิวกับชิลเอานะครับผม แล้วก็ผสมผสานเอา แล้วก็ทำให้มันถึกขึ้น ให้มันแบบไม่ตายอ่ะ แล้วก็สำคัญก็คือฟีนิกซ์ เอ้ยไม่ใช่ ทาทู หรือ ผมจำชื่อไม่ได้ พิกซี่ไฟ ใช่ แม่งสับสนหมดละ พอเข้าเรื่องจริงจังแม่งสับสน ทุกอย่างสับสนหมดเลย แอมซอ แล้วก็ส่วนที่ยากขึ้นมาเนี่ยก็คือการ ทำทีมของมังกร มันจะยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม ซึ่ง ถ้าทำได้ก็สบาย คือ2ทีมเนี่ย มันทำเสร็จปุ๊บมันสบายเว้ยทุกคน ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือทีม BJ ทีม BJ มันก็จะรูนต้องสุดหน่อย เสามันก็ต้องเต็มหน่อยนะ มาพูดถึงเรื่องเสานะครับผม เสาตอนนี้ผมก็ไม่ได้ถือว่า max ทุกอย่างนะ จริงๆอ่ะ arena สัปดาห์หนึ่งอ่ะควรแลกนะ ควรแลกเดวิลมอนให้ตัว5ดาวกิน ใช่ ควรแลกเดวิลมอนให้5ดาวกิน เอาจริงๆอ่ะ แล้วก็พยายามทำเสา speed ให้เต็มก่อน ไม่ว่าเสาไหนมาก่อนเสา speed ต้องเต็มนะครับผม แล้วก็ เสา damage อ่ะ ค่อยทำหลังจากที่อัพเสา defense นะครับผม คือเราต้องดูก่อนว่า rune ของเราอ่ะไปถึงไหนแล้วในการทำทีม ลงพวกมังกรอะไรเงี้ย เสา defense มันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถ ทำทีมอีนุอ่ะ ให้มันออกไปโจมตีหมดได้นะครับผม ซึ่งผมตอนนี้อัพถึงเวล 13 มา 13% อะไรเงี้ย rune ผมอ่ะ มันจะไม่เอื้อในทาง damage เท่าไหร่ มันจะไปเอื้อทาง defense มากกว่า เนี่ย ผมก็เลยต้องดัน defense สูงหน่อย 2,400 55 อย่างเงี้ย แต่ถ้าทำเสา defense ตันปุ๊บ มันก็จะอยู่ที่ 1,000 2,370 กว่าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับผม โอเค ต่อมาทีม BJ มันต้องสุด มันต้องสุดมาก มันต้องทำหลายตัวนะฮะ ส่วนทีม BJ เดี๋ยว ไว้ไปให้ทุกคนไปดูคลิปแยกดีกว่า ผมแนะนำช่องหนึ่งของ ที่ผมดูนะ นั่นก็คือ Mobile Looper ช่องของพี่นัทเข้าไปดูกันได้ทีม BJ นะครับผม ส่วนนี้ผมโชคดีอย่างที่ พอมีทีมกันได้ ผมก็เลยจบ2ทองใน arena ได้นะผม ซึ่งมาจับจริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเว้ย ที่ผมรู้สึกว่าจริงๆ ผมว่าผมจะซื้อ ID ใหม่ซะด้วยซ้ำ แต่ว่า ID เก่าผมมีทั้งจิน น้ำ แล้วก็โพล่า ลม ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย เอา ID นี้มาปั้นก็ได้ แล้วก็ลองเล่นดู พอเล่นสักพักหนึ่ง นินจามืดเกิดเว้ยทุกคน นินจามืดเกิดปุ๊บ ผมแม่งจัดเต็มเลย จัดสุดจัดเต็ม มาลง ID นี้ แล้วก็รู้สึกว่า สักประมาณ เขาเรียกอะไรวะ เดือนที่4 เดือนที่5 ผมทำทีมฟาร์มครบหมดละ ใช่ ถามว่าเติมไหม เติม แต่ไม่ได้เติมแพ็ค rune แพ็คอะไรไง เติมเอาความสดใสใน ID นะผม นั่นก็คือการเปลี่ยนคอร์สนั่นแหละ ที่ผมเติม แต่คอร์สล่าสุดผมไม่ได้เติมอ่ะ จนแล้วไอ้ ไม่มีตังค์แล้วไง เนี่ย คอร์สพวกเนี้ย ผมแม่งยัดมาเต็มเลย โอเค ก่อนจากลากันไปนะผม ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมก็ขอ อวยพรด้วยละกันนะฮะผม จริงๆตอนนี้มันมีแจกเยอะนะ อยากให้ผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นให้มันแบบสุดจริงๆอ่ะ เปิดหาตัวละครแบบสนุกสนานกันได้ แล้วก็มีกิจกรรมตอนนี้มีกิจกรรมทั้งกิจกรรมสกอร์ทานเซนเดน น่าจะเก็บทันอยู่นะ อีก17วันน่ะ ไม่รู้ทันหรือเปล่า แต่น่าจะทันอยู่17วัน ล็อกอินไปเรื่อยๆ แล้วก็ skill กิจกรรม 7 ปีภาค2นะครับผม ที่ผมกำลังจะเปิดอีก20ใบ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปิดเล่น แล้วก็หลังจากที่ หอมารีแล้วผมลงหอครบอะไรเงี้ย ผมจะไม่เปิดนะ หอเดือนนี้ผมจะไม่เปิด ผมจะไปเปิดอีกทีเดือน หน้าเลย วันเกิดของผมนะฮะ เดือนหน้า